สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2563 นะคะ แอนมาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็นี่คือเป็นบรรยากาศนะคะที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 นะคะ ก็จะมีบริเวณนั่งกินหมูกระทะแบบชิลๆนะคะ ชุดใหญ่อยู่ที่ชุดละ 200 บาท ชุดเล็กชุดละ 100 ถ้าซื้อ 2 ชุดก็แถม 1 ชุดนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเย็น 17 นาฬิกา 5 โมงเย็น คนกำลังมาหาที่กินข้าวกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นมาเป็นครอบครัวนะคะ ก็มีเรือลำหนึ่งซ้อมสำหรับแข่งเรือด้วยนะคะ นี่ก็คือแม่น้ำโขงนะ แม่น้ำโขงตอนนี้น้ำก็เริ่มสูงขึ้นนะคะ นี่ก็คือสะพานของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ของประเทศไทย เมื่อกี้เชื่อมไปยังแขวงสุวรรณเขตนะคะ ของประเทศลาว นี่คือนั่งกินหมูกระทะแป๊บเดียวคือค่ำแล้วนะคะ ช่วงเย็นรู้สึกว่าที่นั่งจะไม่พอเลย คนมาเยอะมาก หมูกระทะก็อร่อยนะคะ อากาศกำลังเย็นสบาย สะพานตัวนี้มีความยาวของสะพานอยู่ที่ 1,600 เมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะ